ตัดกิ่งมะม่วง สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ ลุยเอง ตัดเอง ตัดเองลุยเอง เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเอาใบเบยไปหมกใส่ตามกระถางต้นไม้ พวกนี้เป็นปุ๋ยชั้นดีนะ เนี่ยพอตัดแล้วเขาจะได้รับแสงโซนนี้ก็จะมีแสงส่องถึงบ้างแล้ว อันนี้ที่ปัก ไอ้นั่นไว้ ปักมันหวานญี่ปุ่นไว้ ตัดมาโดนทับหักเลย อันนี้จิกทะเล ทำอะไรก็อัดคลิปทิ้งไว้นะจ๊ะพวกเราทุกคน อัด ลุยตัดคนเดียวเลยนี่ อึ๊บโอ้ย ปีนข้ามมาปีนข้ามจากฝั่งนี้มา ปีนมา ทำในขณะที่เรามีแรง อะไรที่เราทำได้เราก็จะทำ โดยที่ไม่ต้อง ใช้อาเฮียเราก็ได้ เนี่ย ที่ตัดกิ่งริดกิ่ง อันไหนที่เราทำเองได้เราก็จะตัด อึบ เดี๋ยวเราก็จะตัดริดรากออกไป ไม่ใช่รากสิราก เนี่ย ตรงนี้ก็จะตัดเหมือนกัน เดี๋ยวเราจะทยอย ตัดกิ่งนู่นกิ่งนี้ออกไป เพื่อที่จะให้โดนแสง เพราะว่ามะม่วงบังแสงแดดหมดเลย บังแสงโซนนี้หมดเลยอ่ะ บังแสงไอ้ตัวนี้ด้วย <laughs> อะฟริง เนี่ยฟิงเดินไม่ได้ การจราจรติดขัดมีต้นไม้โค่น กั้นทางไว้ <laughs> เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะตัดทยอยตัดแล้วก็ เอามาใส่ ตามกระถางต้นไม้หรือ เดี๋ยวเราจะบอกให้ ถ้าใครมีถังใหญ่นะ ถังหมักอะถังสักประมาณ200 ลิตร ตัดพวกเนี้ยเนี่ยตัดใบไม้ต้นไม้เศษไม้กิ่งไม้ เอาไปหมักในถัง หมักพืช ก็ได้ ซึ่ง การทำหมักน้ำหมักพืชต่างๆ พืชผัก อะไรเงี้ยมันก็ไม่แตกต่างจากการหมักน้ำหมักเศษอาหารหรอกเข้าใจใช่ป่ะ เอาไปใส่เยอะๆให้ได้3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโลแล้วก็หมักไว้ เป็นเดือน ได้ เพราะ การหมักยังไงก็ต้องใช้ น้ำตาลกากน้ำตาล เป็นอาหารจุลินทรีย์ เดี๋ยวก่อน เฮ้ย คนหน่อยจี เดี๋ยวคนนะ นี่มี โอ้ยรังมด เดี๋ยวก่อน อันนี้ดีกว่า คนก่อน นะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง สมมุติเราเอา เดี๋ยวเราโอ้โห รกจัง เดี๋ยวเราจะทำอะไรให้ดู ซึ่ง อุ๊บ อันนี้ก็ไอ้นั่นละ นี่ก็โค่นมายังว่าจะสับต้นมะละกอใส่นู่นนะใส่นู่นนะ ยังไม่ได้สับ สมมติเรา อันนี้หมดแล้ว เอาตัดหมกไปในนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ เราก็เอาน้ำหมักเนี่ยสาดเลย ในนี้จะมี น้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักปลา ของน้องตั้มความสุขปลูกอินทรีย์นะอุ้ยสีนี้สวยงามมากเลยสีเนี้ยได้ที่แล้วนะ แล้วเราก็จะเอาตัวเนี้ยสาดเข้าไป มันไปช่วยย่อยน้ำหมักเนี่ยมันจะไปช่วยย่อยสลายให้เร็วขึ้น เนี่ย ต้นเนี้ยต้น มะยมแดงนะจ๊ะ เนี่ยทำแบบนี้แหละ ตรงนี้ปลูกอะไรไม่ได้เพราะเป็นเส้นทางการเดินทางของน้องเหมียว น้องเหมียวจะข้ามไปข้ามมาข้ามมาข้ามไปเพราะฉะนั้น ปลูกอะไรไม่ได้ เพราะน้องเหมียวเขาจะย่ำหมดเลยนะ กระทงกระถางเนี่ย ยังไม่ได้เอาออกนะนี่เป็นแตงกวาของน้องบีแม่บีปลูกผักนะ ใครสนใจกระท่อมไปที่ช่องแม่บีปลูกผัก อันนี้ก็เริ่ม เดี๋ยวเขาจะโค่นนะ เนี่ยมะละกอเนี่ย ตัดหั่นแล้วก็เอาไปใส่ไว้ในนี้ได้เลย เป็นปุ๋ยหมักชั้นดี สวัสดีบักไก่ของแจ๋ว วิน่ากินจัง เพื่อนใหม่รู้ยัง เพื่อนใหม่ๆรู้ยังว่าเนี่ย ยอดอ่อนๆของขนุนเนี่ย สามารถกินกับ ส้มตำลาบน้ำตกซุปหน่อไม้ได้เป็นอย่างดี เอาลองดูใครไม่เคยกินใบอ่อนๆของยอดขนุนกินส้มตำแล้วจะติดใจนะจ๊ะ ปลาไก่ของแจ๋ว คุณวิรัตยิ้มแย้ม เป็นเพื่อนที่น่ารักของแจ๋วเอง นี่ เห็นป่ะว่าต้นเขา อันนี้เป็นมะม่วง เขียวเสวยที่มันๆน่ะ เดี๋ยวเราทยอยตัดนะ ไม่รู้อะจะทำอะไรก็แล้วแต่ก็อัดไว้ อัดไว้ก่อน จะปล่อยตอนไหนก็ไม่เป็นไร เก็บไว้เราจะได้มีคลิปปล่อยทุกวันนะ อัดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้าไว้ โอ้ตายแล้ว น้องหนวดของพี่ พี่อุตส่าห์อัดแบบทำอะไรนะ ประกบไว้ เพื่อที่ให้รากเขาเดิน ถ้าเกิดมีรากเดิน เราก็จะได้ไต้หวันสตรอเบอรี่อีกหนึ่งต้น ใหญ่ไหมไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวด เราพยายามสุดชีวิตแล้วที่จะขยาย เนี่ย พยายามมากแล้วที่จะขยายเนี่ย เพราะเราต้องการ เอาไปปลูก ตรงไหนวะเนี่ย <laughs> ใครสนใจมานอกมาแปลกไปที่ช่องเดโชสุอินนะจ๊ะ ใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น ตามไปที่เพจเกษตรนอกโรงเรียน แล้วก็เพจมัมลี่เขาตาเที่ยงนครพนมด้วย ไปซื้อติดต่อซื้อหาต้นไม้พืชต่างๆได้เลยนะ ไปทักมีนู่นมีนี่ไหมอะไรเงี้ยไม้ด่าง พวกไม้ด่างว่านพืชอะไรต่างๆนะลองไปทักดู โตไหมโตดีนะ ไอ้ต้นนี้เป็นต้นของ ดำออสตุรกีนะ ที่น้องหนวดให้มา นี่ต้นเขาใหญ่ดีนะเนี่ยดูดิไต้หวันสตรอเบอรี่น้องหนวดนะเนี่ย จากที่น้องหนวดให้มากิ่งเล็กๆอ่ะ เห็นเขาเริ่มโตใหญ่แล้วนะ ดีใจมากเลยอ่ะสาวน้อยเริ่มงอกออกมาแล้วนี่ เห็นป่ะเห็นป่ะ เขียวดีจัง อุ้ย เดี๋ยวก่อน นี่มันเป็น เดี๋ยวอย่างเงี้ย หักแล้วเอาไปจิ้มได้แล้วเนี่ย เนี่ยหักตรงเนี้ย แก้วมังกรเนี่ย แล้วก็เอาไปจิ้มลงดินได้แล้วนะเนี่ย เนี่ยสามารถขยายพันธุ์ต่อได้ละ เนี่ยหักปุ๊บจิ้มปั๊บจะติดไหมเนี่ย เนี่ยของใครสนใจ อ้อยหวานไปที่ช่องน้อยทำสวนนะจ๊ะทุกคน ต้องไปติดต่อหานี่ อันนี้เป็นมะเดื่ออุทุมพร เห็นไหมมะเดื่ออุทุมพร นี่ เดี๋ยวจะเอาไป เป็นทำต้นตอ ของมะเดื่อที่น้องเอช่อง9 9เกษตรอินทรีย์ให้มา มะเดื่อ สายพันธุ์อิรักกี้กับ สายพันธุ์ญี่ปุ่น ไปติดต่อหาช่องน้องเอ9 9เกษตรอินทรีย์ได้เลย อันนี้เราก็เอามาใส่ไว้นะ เราก็จะทยอยตัด แล้วก็หมกใส่กระถางเนี่ยคุณหน่อยงามจริงๆคุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม ใครสนใจพืชผักต่างๆไปที่ช่องบ้านไร่วังพยอมได้นะมาซื้อช่องพวกเรานะทุกคนนะ ช่องพวกเราเนี่ยแหละถ้าซื้อไปแล้วไม่ผิดหวัง ไม่แบบไม่โดนโกงอ่ะเอาเป็นว่าไม่มีใครโกง อย่าไปซื้อตามเพจบ้าบอคอแตก พูดแล้วขึ้น <laughs> พูดแล้วคันปากนะ โมโหพวกมัน โกงเขาได้ทุกวี่ทุกวัน ไม่สงสารคนโดนโกงมั่งไงไม่รู้พวกนี้เนี่ยนะฟิงนะ นะ ไปไปเดี๋ยวแม่ออกไปเดี๋ยวแม่ออกไปเดี๋ยวแม่ออกไปเอง พอดีตัดแล้วก็ โอ้ยงานใหญ่ของเราเลยเนี่ยงานบ้านก็เยอะ งานทำช่องก็แย่ สารพัด เพราะฉะนั้น ก็ไม่รู้อะทำไปจนกว่าตัวเองจะไม่มีแรงแค่นั้นเอง ทำไปนะพวกเราทำไปเรื่อยๆทำไปจนกว่าเราจะหมดเรี่ยวหมดแรง แล้วค่อยว่ากันอีกทีนึง นะจ๊ะ เนี่ยเอามาทำปุ๋ยหมักได้เป็นอย่างดีนะเวลาตัดแต่งนู่นนี่หรือจะทำเอาเนี่ยกิ่งก้านเนี่ยเอาไปปักไว้ทำเป็นหลักไม้เลื้อยให้ต้นพืชผักที่เขาเลื้อยอ่ะ ได้เนี่ย ตัดแล้วก็ปักทิ่มได้เลยเห็นป่ะ ฟิงมานี่ มาเดินตามแม่มา เดี๋ยวนี่ก่อนเดี๋ยวไว้ก่อน อันนี้ถ่ายคลิปเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะจัดการแล้ว มาลูกมา เดี๋ยว ตัดแล้วโล่งดีนี่ สู้ไปด้วยกันนะจ๊ะทุกๆคน สู้ไปด้วยกันใครมีเงินก็ใครขายของขายอะไรก็ลองโปรโมทช่องนะจ๊ะ ลองดู มันไปเพิ่มยอดขายให้เราได้เป็นอย่างดี ส่วนพวกเราก็ขยันทำไป ถึงแม้พี่ยูมันจะ เห็นแก่เงิน <laughs> ไปด่ามันอีกแล้วอ่ะบ่นมันอ่ะเราเป็นช่องที่ไม่เหมือนช่องใครนะเราเห็นอะไรไม่ถูกต้องไม่ชอบใจอะไร คืออะไรที่มันไม่ถูกต้องอ่ะแล้วมันไม่เป็นธรรมเนี่ยเราจะพูดนะ เราเป็นคนชอบพูดเรื่องแบบนี้นะเพราะฉะนั้นเราคิดว่า เราไม่เหมาะที่จะทำช่องอีกต่อไป <laughs> ไม่เหมาะที่จะทำเราอยาก เป็นปากเป็นเสียงให้กับประชาชนมากเลยเนี่ยใครที่ถูกโกงใครที่ไม่ได้รับความเป็นธรรม แล้วก็อยากจะตรวจสอบพวกทุจริตคอร์รัปชันของหน่วยงานรัฐเป็นที่สุดเลย อยากมีอำนาจ จะปราบปราม พวกโกงให้หมด ประเทศชาติเราจะได้เจริญเจริญสักทีหนึ่ง ไอ้พวกทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมัน ดึงรั้งประเทศ ให้อยู่แบบเนี้ย มาหาสาวน้อยอีกแล้ว <laughs> วนเวียนมาหาสาวน้อย ขอชิมหน่อยนะจ๊ะ นี่ คือถ่ายไปหลายคลิปแล้ว เนี่ย สาวน้อย อ้อยหวาน ร้องเพลงเพราะมากนะจ๊ะทุกคน ไปดูที่ช่องน้อยทำสวน แล้วก็ดูนี่ด้วย กำลังกิน เฮ้ยฟิงอันนี้มัน เฮ้ยอันนี้มันคันลูกอันนี้มันตำแยฟิงกินตำแยไม่คันหรอ ฮะ อันนี้มันต้นตำแยนะ อุ้ยกินตำแยนะไม่คันเหรอเนี่ย เอ้า เฮ้ย ตายแล้ว โอ้ย ฟิงไม่คันเหรอจ๊ะ แสดงว่าชอบกินต้นตำแยเลยต้นตำแยเต็มบ้านหมด พริกก็ทยอยออกเลย ทยอยออกแล้ว เดี๋ยวก่อน ฝนมา ฝนมาแล้วไปดีกว่า ไปก่อนนะจ๊ะสาวน้อย นี่ใครสนใจอ้อยไปซื้อที่ช่องน้อยทำสวนได้เลยนะจ๊ะ ทำงานก่อนดีกว่า งานเยอะด้วย เยอะแยะแป๊บเป็นลม เยอะมาก ทำคนเดียวด้วย ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาในช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคน ทุกช่องให้ความรู้นะ ช่องเล็กช่องใหญ่ให้ความรู้หมดเลย แค่นี้นะ